Logan หนังภาพยนตร์ปี สองพันสิบเจ็ด ที่ว่าด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับโลกอนาคต ที่มนุษย์กลายพันธุ์ของกลุ่ม X-Men หลายคนหายสาบสูญ ล้มตายไปจนเกือบหมดสิ้นแล้ว ไม่มีมนุษย์กลายพันธุ์เกิดขึ้นมาอีกเลย ตลอดระยะเวลา ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา หลงเหลือแต่เพียง wolverine หรือ logan และชาลส์เซเวียร์หรือ Professor X ซึ่งแก่ชราภาพลงมากแล้ว ความชราส่งผลให้พลัง Healing Factor ในร่างกายของ wolverine เสื่อมถอยลงอย่างมาก และเขาจำเป็นต้องคอยดูแลชาลส์เซเวียร์ ซึ่งตอนนี้ป่วยเป็นโรคความจำเสื่อม และมีอาการชักเกิดขึ้นมาเป็นระยะระยะ ก่อนที่คนทั้งสองจะถูกดึงเข้าไปในภารกิจบางอย่าง และได้พบเข้ากับมนุษย์กลายพันธุ์คนใหม่ ที่อาจจะเป็นแสงแห่งความหวัง ในการรักษาเผ่าพันธุ์ และดำรงเจตนารมณ์ของพวกเขาเอาไว้ เธอคนนั้นก็คือ ลอร่า คินนี่ หรือ เอ็กซ์ ยี่สิบสาม นั่นเอง ซึ่งเนื้อหาของหนังเรื่อง Logan นั้น ได้รับแรงบันดาลใจในการสร้าง และต้นแบบมาจาก comic เรื่อง Wolverine Old Man Logan ที่ถูกเขียนขึ้นโดยมาร์ค มิลลาร์ ซึ่งโด่งดังมากในปี สองพันแปด เรื่องราวของบทสรุปแห่งจุดเริ่มต้นจะเป็นเช่นไร เชิญติดตามได้ในตำนาน Old Man Logan คุณปู่มนุษย์กลายพันธุ์ ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ในค่ำคืนที่เหล่าฮีโร่ถูกโค่นล้ม ทุกสิ่งที่พวกเรารู้ก็คือ พวกเขาเพียงแต่หายตัวไปอย่างลึกลับ เหล่าวายร้ายได้รับชัยชนะ และเป็นครั้งที่พวกมันต่างพากันเรืองอำนาจมากที่สุด เกิดอะไรขึ้นกับ wolverine นั้น นั่นยังคงเป็นปริศนาที่คลุมเครือมาจนถึงทุกวันนี้ บ้างก็ว่าเขาถูกวายร้ายเล่นงาน จนได้รับอาการบาดเจ็บสาหัสปางตาย อีกนัยหนึ่งก็กล่าวว่า เขานั้นเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากการต่อสู้อันแสนยาวนาน และปลดเกษียณตัวเองออกไปใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ไม่มีใครได้รับรู้ข่าวคราวของเขาอีกเลย เขานั้นไม่เคยชักกรงเล็บคู่ใจออกมา หรือไม่มีแม้กระทั่งเสียงเล็ดลอดให้ใครหน้าไหนได้ยิน ตลอดระยะเวลา ห้าสิบ ปีมาแล้ว จนแม้แต่บรรดาเพื่อนเก่าเก้อแก่ของเขา ก็แทบจะพากันลืมเลือนตัวตนของ logan ไปจนหมดสิ้น ตลอด ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา หลังจากเกิดเหตุการณ์ในค่ำคืนนั้น logan ได้ลี้ภัยมาอาศัยอยู่บนพื้นที่ดินแปลงเล็กๆ ในแถบเมืองซาคราเมนโต กับมอรีน ภรรยาสาวคนใหม่ สกอตตี้ ลูกชายของเขา และลูกสาวคนเล็กที่มีชื่อว่าเจด ซึ่งแต่ก่อนสถานที่แห่งนี้เคยเป็นเมืองหลวงของรัฐแคลิฟอร์เนีย แต่บัดนี้ไม่ได้ถูกยึดครอง และกลายเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนฮักแลนด์ไปเสียแล้ว แก๊งเดอะฮัก ลูกหลานของบรูซแบนเนอร์ ผู้เป็นเจ้าของที่ดินนั้น เป็นพวกที่มีนิสัยอันธพาล และชอบเอารัดเอาเปรียบ คนที่อ่อนแอกว่าอยู่เสมอ พวกมันจึงได้คิดราคาค่าเช่าที่ดินของ logan เสียแพงหูฉี่ ชนิดที่ว่ารายได้จากงานในฟาร์มของเขา ก็ไม่เพียงพอที่จะหามาจ่ายให้ครบต้นครบดอกได้เลย logan จำเป็นที่จะต้องจ่ายค่าเช่าที่ให้กับแก๊งเดอะฮักเป็นประจำทุกเดือน แต่ถึงแม้ว่าเขาจะขัดสนมากเพียงใด logan ก็ไม่เคยคิดที่จะขายของเล่นของลูกสาว เพื่อนำเงินมาจ่ายค่าเช่าที่เลยแม้แต่น้อย วันรุ่งขึ้น แก๊งเดอะฮักได้เดินทางมุ่งหน้ามายังบ้านของ logan เมื่อพวกมันรู้ว่าเขานั้นไม่มีเงินมากพอที่จะจ่ายให้ได้ในเดือนนี้ ยักษ์เขียวทั้งสองจึงจัดการเล่นงาน logan จนบาดเจ็บสาหัส โดยที่เขานั้นไม่ยอมโต้ตอบกลับเลยแม้เพียงสักนิด ก่อนที่แก๊งเดอะฮักจะจากไป พวกมันได้กล่าวข่มขู่ว่า ถ้าหากถึงเดือนหน้า logan ยังไม่สามารถหาเงินมาจ่ายค่าเช่าที่ให้กับพวกมันได้ พวกมันจะกลับมาฆ่าครอบครัวของ logan ให้หมดสิ้น ในค่ำคืนของวันเดียวกันนั่นเอง logan นอนพักรักษาตัวอยู่บนเตียงภายในบ้านของเขา พลัง Healing Factor ประจำตัวของเขายังคงทำงานและช่วยเยียวยารักษาอาการบาดเจ็บของร่างกายเอาไว้ได้ แต่ก็ช้ากว่าในสมัยที่เขานั้นยังเป็นหนุ่มมากนัก logan ได้พบกับฮอกอายในวัยชราที่กลายเป็นคนตาบอด ซึ่งเดินทางมาหาเขาเพื่อยื่นข้อเสนอให้ logan ช่วยนำทางตนไปยังฝั่งตะวันออก เพื่อนำสิ่งของบางอย่างไปส่งที่นั่น เพราะด้วยประสาทตาของเขาในตอนนี้ การออกเดินทางข้ามประเทศเพียงลำพัง ก็อาจก่อให้เกิดความผิดพลาดได้อย่างง่ายๆ โดยหน้าที่ของ logan ก็คือ การคอยบอกตำแหน่งของจุดหมายปลายทางให้ถูกต้อง และเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจแล้ว ฮอกอายจะจ่ายค่าตอบแทนที่ logan สามารถนำไปใช้หนี้ได้หมด แน่นอนว่าสิ่งของที่ฮอกอายจะนำไปส่งนั้นเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย แต่ logan ที่กำลังร้อนเงินเพราะต้องการนำมันไปช่วยเหลือเกื้อหนุนครอบครัว จึงได้ตอบตกลงไป เช้าวันต่อมา logan ได้กล่าวล่ำลาภรรยาสุดที่รัก และลูกทั้งสองของเขา ก่อนที่ logan จะขึ้นรถสไปเดอร์บัจจี้ออกเดินทางร่วมกันไปกับฮอกอาย logan มองไปบนแผนที่นำทางแผ่นใหญ่ ที่เขาจะต้องคอยบอกเส้นทางให้แก่ฮอกอาย แผนที่นั้นได้โชว์ให้เราเห็นว่า ตอนนี้ประเทศอเมริกาแสนยิ่งใหญ่ ได้ถูกเหล่าร้ายยึดครองไปจนหมดสิ้นแล้ว พวกมันต่างพากันปกครองพื้นที่ต่างๆ และสร้างเมืองของตนเองขึ้นมาใหม่ logan กับฮอกอายนั่งรถเดินทางมาเรื่อยๆ จนกระทั่งผ่านเขตเมืองซานฟรานซิสโก ซึ่งตอนนี้ได้ถูกทำลายไปจนแทบไม่เหลือชิ้นดีแล้ว ทันใดนั้นเอง แก๊งอันธพาลนักซิ่งที่เรียกตัวเองว่ากลุ่ม Ghost Rider ก็ได้ขับรถมอเตอร์ไซค์ตรงเข้าเล่นงานพวกเขาทั้งสอง เพราะต้องการจะขโมยของที่อยู่ในรถบรรทุกนั่นเอง logan ถูกกลุ่ม Ghost Rider ใช้อาวุธเล่นงานอย่างสาหัส แต่เขาก็ไม่ยอมที่จะชักกรงเล็บออกมา เพื่อต่อกรกับพวกมันเลย ฮอกอายที่ทนดูไม่ได้ จึงได้หยิบธนูขึ้นมา ยิงสังหารแก๊งเด็กวัยรุ่นนักซิ่งจนตายเรียบ ฮอกอายกล่าวถามถึงเหตุผลที่ logan ไม่ยอมชักกรงเล็บออกมาเพื่อปกป้องตัวเอง นั่นทำให้ logan ย้อนนึกไปถึงเหตุการณ์ในอดีต ในค่ำคืนนั้นที่เขาถูกเหล่าวายร้ายเล่นงาน ก่อนที่เขาจะกล่าวว่า พวกมันทำร้ายฉันเพื่อน นั่นเป็นเหตุผลเดียวที่ฉันยังคงมีชีวิตอยู่ ถึงแม้ว่าคำตอบของคำถามนั้นจะยังคงคลุมเครือ แต่ฮอกอายก็ไม่อยากซักไซ้อะไร logan มากนัก ทั้งสองจึงขึ้นรถออกเดินทางต่อไป จนกระทั่งมาถึงเขตเมืองแฮมเมอร์ฟอลซึ่งสถานที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ที่ผู้คนจะมารวมตัวกัน เพื่อสวดมนต์ขอพรพระให้เหล่าฮีโร่กลับมาผดุงความยุติธรรมให้แก่พวกเขาอีกครั้ง ที่นั่นเอง ทั้งสองได้พบกับหุ่นยนต์อัลตรอน ที่ตอนนี้ถูกตั้งโปรแกรม จนกลายมาเป็นหนึ่งในเพื่อนบ้านผู้แสนดีแล้ว อัลตรอนนำพาคนทั้งสองไปหาทอนยาภรรยาของฮอกอายที่กำลังรอคอยการมาถึงของเขาอยู่ เพื่อจะแจ้งข่าวบางอย่างให้ฟังว่า ลูกสาวของพวกเขาแอชลีย์บาร์ตัน ได้สวมชุดสูทของสไปเดอร์วูแมนและเดินทางไปหาคิงพินเพื่อจัดการกับเขา แต่เธอก็ดันเสียท่าถูกจับตัวเอาไว้ และจะถูกประหารชีวิตในอีกไม่ช้า ฮอกอายจึงตัดสินใจเปลี่ยนแผนการ พา logan เดินทางไปยังฐานบัญชาการของคิงพิน ในเมืองฟิสเลกซิตี้เพื่อช่วยเหลือลูกสาวของตน และสัญญาว่าจะจ่ายค่าตอบแทนเพิ่มขึ้นจากเดิมที่ตกลงกันไว้อีกสองเท่า เอาไปให้ logan ใช้สำหรับตั้งตัวได้ ซึ่ง logan ก็ตอบตกลงไป แต่เขาก็กล่าวว่าจะไม่มีทางยอมต่อสู้ หรือชักกรงเล็บออกมาเป็นอันขาด ตอนนั้นเองคิงพินก็กำลังจัดการประหารเพื่อนร่วมทีมของแอชลีย์นั่นก็คือ Daredevil และ The Punisher โดยการจับมัดคนทั้งสองเอาไว้บนสนามกีฬา และปล่อยเหล่าไดโนเสาร์แรปเตอร์ผู้หิวโหย ออกมาฉีกกินร่างของคนทั้งสองจนแหลกเละ ทางด้านของฮอกอายและ logan ก็ได้ขับรถสไปเดอร์บัชชีด้วยความเร็วสูง เข้าพุ่งชนไปในตึกห้องที่คุมขังตัวของลูกสาว ฮอกอายฆ่าผู้คุมที่อยู่ใกล้เคียง ด้วยดาบซามูไรจนหมดสิ้น ก่อนที่เขาจะยิงธนูออกไปทำลายแผงวงจรควบคุม ปล่อยลูกสาวของตนให้เป็นอิสระ ตอนนั้นเองคิงพินที่ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายก็ได้เดินเข้ามาในห้อง ก่อนที่เขาจะถูกแอชลีย์ใช้ปืนลูกซองฟาดเข้าไปที่ต้นคอของเขาจนขาดกระเด็น แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อแอชลีย์หันไปเล่นงานพ่อของตน พร้อมทั้งเปิดเผยว่าทั้งหมดเป็นแผนของเธอที่จะหาโอกาสฆ่าคิงพิน เพื่อแย่งชิงอาณาเขตนี้มาเป็นของตัวเอง ในขณะที่ฮอกอายกำลังจะถูกลูกสาวแท้ๆของตนเองสังหาร logan ที่ทนดูเรื่องราวต่อไปไม่ได้ จึงได้กล่าวว่า ไหนๆว่าจะไม่ให้ฉันต้องลงมือแล้วไงล่ะคลินก่อนที่เขาจะเหยียบคันเร่งพุ่งตรงไปด้านหน้า พร้อมทั้งคว้าตัวของฮอกอายเอาไว้ และพาหลบหนีไป แอชลีย์รีบสั่งให้ลูกสมุนใหม่ของเธอ รีบเร่งติดตามคนทั้งสองไปโดยเร็ว ฮอกอายและ logan ถูกไล่ตามจากกลุ่มคิงพินที่มาพร้อมยานพาหนะมากมาย และยังมีไดโนเสาร์ด้วย ในตอนที่พวกมันเกือบจะถึงตัวของฮีโร่ทั้งสองอยู่นั้น จู่ๆก็ได้เกิดแผ่นดินไหวขึ้น จนผืนดินแยกออกทำให้คนทุกคนตกลงไปด้านใต้นั้น ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา logan ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เขาหยิบแท่งเรืองแสงขึ้นมา และก็ได้พบเจอกับเหล่าโมรอย เผ่าพันธุ์มนุษย์ใต้ดินที่กำลังสวาปามซากศพของเหล่าอันธพาลอย่างหนำใจ logan ออกตามหาฮอกอาย และก็ยังโชคดีที่ว่า เขานั้นยังคงมีชีวิตอยู่ ก่อนที่คนทั้งสองจะช่วยกันงัดรถขึ้นมา และขับหนีออกไปจากเหวนั้นได้ในที่สุด ทั้งคู่ได้กลับมาสู่เส้นทางของภารกิจเดิมอีกครั้ง ระหว่างทางฮอกอายและ logan ได้หยุดพักผ่อนดื่มเหล้าในบาร์แห่งหนึ่งของเมืองดีมอย logan เผยความในใจว่าที่เขาตัดสินใจร่วมงานกับฮอกอายเป็นเพียงเพราะว่าต้องการเงินเท่านั้น เขาไม่ต้องการจะกลับไปเป็นเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว ความตายสำหรับเขามันมากมายเกินพอที่จะรับไหว logan หลั่งน้ำตาออกมา ชายคนหนึ่งที่อยู่ด้านใน พอได้ยินเรื่องที่ logan พูด ก็ได้พูดจาล้อเลียนเขาขึ้นมา เมื่อ logan ได้ยินดังนั้นก็รู้สึกโกรธมาก จึงได้กระโจนเข้าใส่ชายปากเสีย เตรียมที่จะชักกรงเล็บออกมาฆ่าเขาเสียให้หายแค้น ฮอกอายที่เห็นเหตุการณ์จึงรีบพูดจาเตือนสติของเพื่อนรักทันที logan รีบพุ่งตัวออกไปนอกร้าน เพื่อระงับสติอารมณ์ของตน ฮอกอายที่เดินตามหลังมาจึงได้กล่าวถามว่า เกิดอะไรขึ้นนะเพื่อน พวกมันทำอะไรกับนายในคืนนั้นกันแน่ logan นิ่งเงียบไปสักพัก ก่อนที่เขาจะตัดสินใจเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในค่ำคืนนั้นให้ฮอกอายฟัง ในวันนั้นเป็นวันที่เขาเห็นเหล่าวายร้ายมากมาย ได้บุกเข้ามายังตึก X-Mansion ฮีโร่ทุกคนของกลุ่ม X-Men ได้หายตัวไปอย่างเป็นปริศนา ด้วยความเป็นห่วงบรรดาเด็กๆในสถาบัน และด้วยความรับผิดชอบต่อหน้าที่ logan ได้เข้าต่อสู้กับเหล่าร้ายกลุ่มนั้นอย่างดุเดือด เขาฆ่าสังหารพวกมันจนล้มตายไปมากมาย จนกระทั่งมาถึงคนสุดท้าย นั่นก็คือบรูซอาย ในตอนที่เขาแทงกรงเล็บเข้าไปในร่างกายของมันนั้น บรูซอายก็ได้พูดประโยคบางอย่างออกมา ที่ทำให้ logan รู้สึกแปลกใจ ทำไมคุณถึงทำแบบนี้ล่ะ logan พวกเราน่าจะเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอ เมื่อบรูซอายสิ้นใจ ภาพที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้านั้น กลับไม่ใช่ซากศพของเหล่าวายร้าย แต่กลับเป็นกลุ่ม X-Men เพื่อนพ้องของเขาเอง ตอนนั้นมิสเตอร์ลีโอ วายร้ายเจ้าแห่งภาพลวงตา ก็ได้ปรากฏตัวขึ้น พร้อมทั้งกล่าวว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้เป็นฝีมือของเขา และ logan ก็ได้กลายเป็นฆาตกรที่ฆ่าพวกพ้องของตัวเองเสียแล้ว ด้วยความทุกข์ทรมานที่ฝังแน่นอยู่ภายในจิตใจอย่างแสนสาหัส wolverine ได้เดินละเหเร่ร่อนไปเรื่อยๆอย่างคนไร้สติ เขานึกถึงช่วงเวลาที่ได้ฆ่าสังหารเพื่อนพ้องของตนเอง ซึ่งไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรได้อีกแล้ว เขาเดินมาหยุดเข้าที่รางรถไฟสายหนึ่ง ในขณะที่เจ้าเครื่องจักรกำลังวิ่งแล่นมาด้วยความเร็วสูง wolverine ก็ได้พาดคอของเขาลงไปบนราง หวังจะฆ่าตัวตาย รถไฟแล่นเข้ามาเสียดสีร่างของ logan เกิดเป็นประกายไฟลุกโชน ถึงแม้ว่าเขาจะไม่สิ้นใจในยามนั้น เพราะด้วยพลังแห่ง Healing Factor แต่นั่นก็เป็นครั้งที่เขารู้สึกเจ็บปวดมากที่สุดในชีวิตแล้ว logan ได้ฆ่า wolverine ในตัวของเขาเอง และสาบานว่าจะไม่ชักกรงเล็บของตนออกมาอีก จนเวลาล่วงเลยมาถึง ห้าสิบ ปีแล้วนับจากนั้น หลังจากการย้อนอดีตอันแสนเจ็บปวด logan และฮอคอายก็ออกผจญภัยสู่เส้นทางของพวกเขาอีกครั้ง เมื่อพวกเขามาถึงเมืองเบบี้รอน เมืองวอชิงตันดีซีเก่า ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางของการเดินทางในครั้งนี้ logan ได้เข้าพบกับโทเบียส เพื่อนคู่ค้าของเขา ก่อนที่ฮอคอายจะยกกระเป๋าที่บรรจุสินค้าไว้ออกมา มันคือกล่องที่บรรจุสารตัวอย่างเซรุ่ม super soldier เก้าสิบเก้า ตัว ซึ่งเคยถูกใช้โดยกลุ่มองค์กรต่อต้านใต้ดิน ที่หวังจะปฏิรูปทีมอเวนเจอร์สขึ้นมาใหม่ แต่ก็ต้องล้มเหลวไป โดยค่าตอบแทนที่ฮอคอายต้องการจากโทเบียส ไม่ใช่เงินทองจำนวนมหาศาล แต่ขอเป็นการเข้าร่วมกลุ่มกบฏต่อต้าน โค่นล้มอำนาจของเลสเกลที่ตอนนี้ได้ตั้งตัวขึ้นเป็นประธานาธิบดี และขอเป็นหนึ่งในผู้ทดลองใช้สารเซรุ่ม super soldier นี้ เพื่อหวังจะจัดตั้งทีมอเวนเจอร์สขึ้นมาใหม่ แต่แล้วเหตุการณ์กลับตาลปัตรขึ้น เมื่อความจริงถูกเปิดเผยว่าโทเบียสนั้น แท้จริงแล้วทำงานให้กับเลสเกลและเรื่องของการก่อตั้งกลุ่มกบฏขึ้นมาใหม่นั้น เป็นเพียงแค่เรื่องโกหก โทเบียสสั่งให้ลูกสมุนของตนยิงปืนเก็บ logan ทิ้ง ก่อนที่เขาจะลั่นกระบอกปืนขึ้นมาสังหารฮอกอายในที่สุด ศพของฮอกอายและ logan ถูกนำไปยังห้องแห่งเกียรติยศของเลสเกลที่บรรจุสิ่งของและซากศพของเหล่าฮีโร่ที่ถูกเขากำจัดเอาไว้มากมาย แต่แล้วตอนนั้นเอง พลัง Healing Factor ของ logan ก็เกิดทำงานขึ้นอีกครั้ง เขาลุกขึ้นจัดการกับลูกน้องของเลสเกลที่อยู่รอบข้าง และกล่าวว่าเขาจะต้องโค่นล้มเลสเกลลงให้จงได้ เลสเกลทำการล็อกประตูห้องลงมาปิดตายเอาไว้ ก่อนที่เขาจะเข้าต่อสู้กับ wolverine การปะทะกันของคนทั้งสอง ส่งผลทำให้สิ่งของภายในห้องนั้น กระจัดกระจายเละเทะไปหมด ในตอนที่เรสเกลหยิบดาบขึ้นมา หมายจะสังหาร logan logan ก็ได้คว้าโล่ของกัปตันขึ้นมาปกป้องตัวเองเอาไว้ เขาฟาดมันเข้าใส่หน้าของเลสเกลไม่ยั้ง ก่อนที่ logan จะจับเขากดเอาไว้กับพื้น และใช้โล่อันมหึมา ตัดเข้าที่คอของเลสเกลจนขาดกระเด็น ในตอนที่ยามรักษาการกำลังจะพังประตูเข้าไป logan ก็สวมชุดเกราะของโทนี่ และเข้าประจันหน้ากับพวกมัน ก่อนที่เขาจะเก็บกระเป๋าเงินจำนวนหนึ่ง และใช้พลังงานที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในชุดเกราะ บินหลบหนีจากไปอย่างรวดเร็ว ไม่กี่วันต่อมา หลังจากที่ชุดพลังงานหมด และตกลงที่ทะเลทราย logan ก็เดินทางด้วยเท้ากลับมายังหมู่บ้านของตนเองอีกครั้ง ตอนนั้นเอง logan ก็ได้พบเข้ากับเพื่อนบ้านของเขาที่มีชื่อว่าโดโนแวน logan ดีใจมาก เขากล่าวว่าเขาได้เงินมาจำนวนมหาศาล ต่อจากนี้ครอบครัวของเขาและทุกคนในหมู่บ้าน ไม่จำเป็นที่จะต้องหวาดกลัวแก๊งเดอะฮักอีกต่อไปแล้ว แต่ทางโดโนแวนก็ได้แต่ทำหน้าเศร้าสร้อย เมื่อ logan เอ่ยถามเข้าถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้น โดโนแวนได้กล่าวว่าแก๊งเดอะฮักได้บุกมายังที่บ้านของ logan เมื่อไม่นานมานี้ อะไรนะ ยังเหลือเวลาตามที่ตกลงกันไว้อีกสองสัปดาห์ไม่ใช่เหรอ พวกมันบอกว่าพวกมันเบื่อที่จะรอแล้ว logan โดโนแวนพา logan ไปยังบ้านของเขา และก็พบว่าทั้งมอรีน สกอตตี้ และเจดได้ถูกสังหารตายกันหมดทั้งครอบครัว logan ได้แต่จ้องมองไปที่ซากศพเหล่านั้น เขาพูดอะไรไม่ออก แม้แต่จะหลั่งน้ำตาออกมา ก็ไม่มีแม้เพียงสักนิด ความเศร้าและความโกรธได้ผสมปนเปเข้าไปในจิตใจของเขา ความอดทนของเขามาจนถึงขีดสุดแล้ว logan อย่ามาเรียกชื่อของฉันว่า logan เรียกฉันว่า wolverine logan ชักกรงเล็บที่เขาไม่เคยคิดที่จะนำมาใช้ตลอดระยะเวลา ห้าสิบ ปีออกมาเป็นครั้งแรก หลังจากนั้นปฏิบัติการล้างแค้นโดยการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เดอะฮักทั้งหมดก็เริ่มต้นขึ้น เริ่มจากสองตัวแรก ซึ่งฆ่าลูกเมียของเขาที่บริเวณท่อระบายน้ำ สามตนในบาร์เหล้า ก่อนที่จะจับตัวหนึ่งมัดเอาไว้กับกองระเบิด และเข้าประจันหน้ากับพวกมันที่เหลือ ซึ่งด่าหน้าเข้ามายังไม่ลดละ logan ฆ่าล้างเหี้ยน จนเลือดเนื้อของบรรดายักษ์อาบเต็มตัวของเขา เขาตะโกนเรียกบรูซแบนเนอร์ ผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมดด้วยความโกรธ ออกมาสิไฟ ไอ้ขี้ขลาดแบนเนอร์ ออกมาสู้กับฉันหน่อย พอได้ยินเช่นนั้นแล้ว แบนเนอร์ในร่างของชายแก่ก็ปรากฏตัวขึ้นออกมา และตรงเข้าต่อสู้กับ wolverine ทันที ก่อนที่แบนเนอร์จะกลายร่างเป็นเดอะฮัก จับ logan ฉีกกินและกลืนเขาลงไปในท้อง สิบสอง ชั่วโมงต่อมา บิลลี่บ๊อบ หลานชายของบรูซที่ถูกส่งไปทำภารกิจบางอย่างนอกเมือง เมื่อกลับมาก็พบว่าสมาชิกทุกคนของฮักแลนด์ได้ถูกสังหารจนหมดสิ้น เหลือเพียงแค่บรูซแบนเนอร์ ลูกชายตัวน้อยของเขาที่ยังคงเป็นทารก และบิลลี่ที่ยังคงมีชีวิตรอดอยู่เท่านั้น ทันใดนั้นเองบรูซก็เกิดรู้สึกเจ็บปวดทรมานภายในร่างกาย เขาลืมไปเลยถึงพลังของ logan อย่างหนึ่ง ทันใดนั้น logan ที่กลับคืนสภาพจากพลังของ Healing Factor ก็ได้เฉือนตะเภาะตัดแผ่นหลังของแบนเนอร์ออกมาจนเขาสิ้นใจตาย เป็นอะไรไปแบนเนอร์ แกกินของผิดสำแดงเข้าไปหรือยังไง บิลลี่บ๊อบที่ลนลานทำอะไรไม่ถูกต่อภาพสยดสยองที่เพิ่งเกิดขึ้นตรงหน้า จึงได้รีบถอดชุดของตนให้ logan ใส่ พร้อมทั้งขอร้องให้ปล่อยเด็กทารกเอาไว้ อะไรที่ทำให้แกคิดว่าฉันจะปล่อยเจ้าเด็กนี่ไป แบนเนอร์พรากเอาครอบครัวที่สำคัญของฉัน และฉันก็จะพรากมันไปจากเขาด้วยเช่นเดียวกัน หนึ่งเดือนต่อมา logan ได้ฝังศพของภรรยามอรีน สกอตตี้ และเจด เขาได้ตัดสินใจที่จะออกจากหมู่บ้านนี้ไป เพื่อจัดการกับวายร้ายที่เหลืออยู่ให้หมดสิ้น ถึงแม้ว่าคนในหมู่บ้านจะพยายามพูดรั้งตัวของเขาเอาไว้ แต่ logan ก็ยังคงยืนยันคำเดิม เพราะตอนนี้ที่ฟาร์มของเขาไม่เหลือครอบครัวของตนให้กลับไปพบเจอได้อีกต่อไปแล้ว นอกจากนี้ ฉันก็ยังมีคู่หูตัวน้อยคนใหม่ร่วมเดินทางไปด้วย มันก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะ ที่เจ้าหมอนี่จะกลายเป็นส่วนหนึ่งในการจัดตั้งทีมใหม่ของฉัน ด้วยกันกับเจ้ายักษ์เขียวตัวน้อยภายในกระเป๋า logan ก็ขี่ม้าจากไป ท่ามกลางพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกดิน และนี่ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบทสรุป comic เรื่อง Old Man Logan สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์และแชร์คลิปวิดีโอของช่อง Fanhero Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ Fanhero Channel ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ต้องคอยติดตามนะครับ สวัสดีครับ